หน้าใหญ่แบบนี้ F-150 Spider สวัสดีค่ะ พบกับ ออแอ๊ว อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวรถยนต์ Ford รุ่น XLT Gear Manual นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น 4 ประตูนะ โปรโมชั่นดีๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นผ่อน 0% นะคะ ฟรีชุดแต่งแบบนี้พร้อมส่วนลดเงินดาวน์นะคะ จัดหนักจัดเต็มไปเลยมาดูกันเลยค่ะว่าหน้า F-150 Spider หน้าใหญ่ ๆ แบบนี้แต่งแบบนี้มีชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ ชิ้นแรกเลยตัวนี้เป็นสกู๊ปฝากระโปรงรูปแรดนะคะ ตัวนี้ทำเป็นสี two-tone ซึ่งเป็นสีขาวตัดกับสีดำด้าน ซึ่งเป็นสีที่ standard อยู่แล้วขัดกับตัวของสีขาวให้แบบ ตัดกันได้อย่างลงตัวทำให้ตัวของสกู๊ปเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวสกู๊ปชิ้นนี้จะใหญ่มากนะคะ ไม่แนะนำสำหรับลูกค้าที่ตัวเล็กเนาะเพราะว่าอาจจะบังทัศนวิสัยในการมอง แต่ถ้าลูกค้าที่ตัวสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับการใช้งานนิดนึงนะคะ อันนี้บอกลูกค้าตรงๆ ซึ่งสกู๊ปจะมีหลายรูปแบบนะคะ ถ้า ไม่ชอบแบบใหญ่แบบเรียบก็มีนะคะ แบบ 2 ชั้นก็มี สามารถ inbox มาได้เลย เดี๋ยว ออแอ๊ว ส่งรูปให้ดูเนาะ ส่วนแบบนี้ก็คือแบบใหญ่บิ๊กบึ้มที่สุดแล้ว เป็นสเปคที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ส่วนกระจังหน้า Ford FORD ตัวนี้มาเป็นชุดเลยกับชุดของ F-150 Spider นะคะ ก็มีกันชน มีกระจังหน้าและมีคิ้วล้อ ตัวนี้ต้องสั่งมาเป็นชุดแบบเซตนี้เลยนะคะ ลักษณะของ F-150 Spider กระจังหน้าจะยาวลึกมาถึงด้านล่างเลย กระจังหน้าจะใหญ่กว่าปกตินิดนึง ส่วนตัวหนังสือ Ford ตัวนี้สามารถเลือกสีได้ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำขอบขาวนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถนั่นเองค่ะ การดีไซน์ด้านในของกระจังหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบคล้ายๆตาข่ายรังผึ้งนั่นเองค่ะ พร้อมไฟ LED 3 จุดสีขาวแบบนี้เลย ส่วนการดีไซน์ด้านล่างนะคะ จะตัดเป็นอีก 2 สีนะคะ ซึ่งจะเป็นสีดำด้าน ตัดกับสีบลอนด์เงินแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่าง ส่วนดีไซน์เฉพาะของรุ่น F-150 Spider จะเป็นพื้นดำแบบนี้นะคะ อยู่ด้านล่างของไฟตัว C ซึ่งมากับตัวกันชน ตัวกันชนของ F-150 นะคะ Spider ตัวนี้จะใหญ่ ใหญ่มาถึงด้านล่าง ใหญ่กว่ากันชนหน้าปกตินะคะ สวยงามมาก ตัวนี้แต่งหล่อและก็ไม่หนักตัวรถด้วยนะคะ เพราะเป็นงานไฟเบอร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างต่อเลยค่ะ และด้านข้างนะคะ ตัวคิ้วล้อที่เชื่อมต่อกับตัวกันชนหน้า ตัวนี้มาเป็นเซตเลย 3 ชิ้นนะคะ เป็นแบบเรียบแต่ว่ามี รูปทรงแบบ นิดหน่อยนะคะ คล้ายๆกับสี่เหลี่ยมเนาะก็ตัวนี้นะคะยึดติดกับตัวรถโดยการติดกิ๊บล็อกด้านล่างตรงนี้นะคะ สวยงามมาก ถ้าลูกค้าเปลี่ยนเป็นแบบหมุดเนาะซึ่งแบบหมุดเนี่ยเป็นคิ้วล้อที่เป็น 2 ชิ้น มันจะถึงแค่ช่วงตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใส่แบบหมุดทั่วไปนะคะ ช่วงตรงนี้มันจะโบกันชนตัวนี้มันจะยื่นออกมา เพราะฉะนั้นต้องใส่เซตของมันเลยก็คือเซต F-150 Spider ค่ะ มาต่อกันด้วยแม็กยางตัวนี้นะคะ เป็นแม็กขอบ 16 ลายดอกไม้เนาะเป็นยางฮันคุก 26570 R16 ตัวนี้นะคะ เป็นยาง standard ที่เราติดกันเกือบทุกคันเลย เพราะว่า เป็นไซส์มาตรฐานอยู่แล้วที่วิ่งได้ทางเรียบแล้วก็ทางออฟโรดเสียงไม่ดังเนาะแล้วก็ตัวของแก้มยางจะเลยจากคิ้วล้อออกมานิดนึงทำให้ตัวรถเนี่ยมีความใหญ่และบึกบึนมากในส่วนของช่วงล่างนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ยางใหญ่ขึ้นมีลมเยอะขึ้นทำให้เวลาขับนิ่มเหมือนรถปกติเลย เพราะว่า ยางที่มากับตัวรถเนี่ยเป็นยาง HT ซึ่งเป็นยางเรียบนะคะขอบ 10 ขอบ 17 ตัวนี้เป็นขอบ 16 จะต่างกันนิดนึง แต่ลมยางใหญ่ตัวนี้ สุดยอดค่ะ ส่วนสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ มีให้เลือกหลายลาย ไม่ว่าจะเป็นลายสาดโคลนหรือว่า Ranger Wildtrak มีทั้งหมดเลย ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นลาย Ranger แล้วก็ Wildtrak ด้านล่าง ลายสาดโคลนนิดๆนะคะ เฉดสีสีดำกับสีขาวตัดกัน standard อยู่แล้วทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสวย แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร มีลายที่แบบเข้ากันอย่างมากเลยนะคะ ส่วนชุดครอบไม่ว่าจะเป็นตัวเบ้ารองมือจับตัวนี้นะคะ เราทำเป็นสีดำเงาสวยงามมากค่ะ กันรอยนะคะ ส่วนด้านบนก็จะติดราวหลังคา ตัวนี้ติดหลอกนะคะ ไม่ได้ติดจริง เพราะว่าอาจจะทำให้น้ำซึมเข้าในส่วนของห้องโดยสารนั่นเองค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้ไม่เยอะมากนะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้นิดหน่อย และ roll bar ตัวนี้เป็นของ Hamer เป็น roll bar ทรง A แต่ว่าเป็น A แบบพิเศษนะคะ เพราะว่าตัวนี้การดีไซน์ของ Hamer เขาคล้ายๆแบบเป็นท่อนนี่ท่อนเล็กๆ แล้วก็ซ้อน 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น แล้วก็เป็นตัว H สีแดงที่มีความโดดเด่นมากนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ และในส่วนของด้านหลังตัวรถแบบนี้นะคะ กันชนแท้ๆจากโรงงานสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ และตัวหนังสือ Ranger ตัว สติกเกอร์ตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้ว ทั้งหมดนี้มาจากโรงงานยกเว้นตัวข้อมือจับฝาท้ายนะคะแล้วติดให้ลูกค้าเป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ ตัวนี้หล่อๆเท่ๆมาจากโรงงานก็สวยในแบบสไตล์แบบเรียบๆหรูๆแล้วก็ดูดุๆนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถฟอร์ดในช่วงนี้นะคะ มาแรงจริงๆสำหรับชุดแต่งแบรนด์นี้นะคะ ไม่แต่งไม่ได้จริงๆนะ และก็ชุดแต่งนะคะต้องยกให้ ออแอ๊ว เลยสำหรับลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาหา ออแอ๊ว ได้นะคะ 0646955362 ออแอ๊ว ค่ะสำหรับวันนี้ ออแอ๊ว ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย